ไหม
เออซ้อนไหมคะต้องซ้อนไหมหรือยืนตรง
พร้อมแล้วบอกนะ
พี่แก้มคะพูดถึง Unlock Your Love หน่อยค่ะแถลงข่าวเปิดตัวทั้งบวงสรวงทั้งเช้า
วันนี้
ต้องฉีด อ่ะตั้งแต่เช้าเลยค่ะงาน
ตั้งแต่บวงเลยครับ
เลยค่ะมาแถลงข่าว
ก็วันนี้บวงสรวงตั้งแต่เช้าเจ็ดโอ้ยหกเจ็ดหกโมงหกโมงตีห้าครึ่งหกโมง หกโมงเจ็ดโมงดีกว่าเจ็ดโมงโอเค วันนี้ก็ราบรื่นดีมากแล้วก็ถือว่าเป็นแบบ นิมิตหมายที่ดีสำหรับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะอืมทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยวันนี้ทุกคนแบบเอ่อ ตั้งใจมาดีใจมาก แล้วก็ตื่นเต้นมากด้วย
เรื่องมันจะเป็นประมาณไหนอะไรไงครับพี่แก้มสำหรับเรื่องนี้ครับ
เอ่อ
ดูดีด้วย
จริง ๆ แล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อจะเป็นแบบ romantic comedy ประมาณนี้นะคะ แต่เราจะมีเพิ่มดราม่าขึ้นมาอ่าฮะตัวนักแสดงก็จะมี character ที่แตกต่างกันในทุกตัวในทุกตัวละคร มันก็จะมีแบบปมในความรักของทั้งทุกตัวละครที่ทำให้มันต้องมาเจอกัน แล้วก็ปลดล็อกในความรักเรื่องนี้ด้วยกันอือหือ
ทำไมถึงหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาคะ
จริง ๆ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เอ่อจริง ๆ เป็นเรื่องเขียนมาใหม่เนาะไม่ได้เอามาจากนิยาย คือเรามองว่าเดี๋ยวนี้ความรักมันแบบหลากหลายมาก แล้วก็ทั้งเรื่องเพศแล้วก็เรื่องแบบเอ่อการแบบผิดหวังในความรักอ่ะปัญหาครอบครัว ปัญหาในที่ทำงาน ความรักในที่ทำงานมี toxic นู่นนี่นั่นมันมีทุกคนเจอแบบปัญหาเยอะมาก แล้วแล้วการว่าทุกคนก็เริ่มแบบปิดกั้นในตัวเองกันเยอะขึ้น เราเหมือนกับว่าอยากให้แบบ มีความรักดีๆ ในมุมแบบมุมบวกอะที่มาช่วยปลดล็อกพวกเนี้ยออกมา ให้ทุกคนดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเออ มันมีความสุขอะมันยิ้มได้ประมาณนี้ก็เลยเป็นเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
น้องๆบ้างค่ะแต่ละคนรับบทเป็นอะไรคะ
อ่าสวัสดีค่ะเนียค่ะ รับบทเป็นเลนในซีรีส์ Unlock Your Love ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบีมายนะคะ รับบทเป็นเลิฟค่ะ
สวัสดีค่ะเค้กนะคะ รับบทเป็นแพทค่ะ
ชาชานะคะรับบทเป็นดีนค่ะ
สวัสดีค่ะมาตานะคะ รับบทเป็นโบตัน
ฝากถึง character หน่อยค่ะ
ค่ะค่ะ โอเคค่ะ character ของเลนค่ะ ก็จะเป็นสาวครีเอทีฟสาวมั่นใจ ปากแซบเล็กน้อย แล้วก็จะเป็นคนที่เอ่อมีเหตุผลตรงไปตรงมาค่ะ แล้วก็จะค่อนข้างที่แบบไม่ค่อยฟังความคิดเห็นคนอื่นแหละค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
มันแตกต่างยากง่ายกับตัวเรายังไงบ้างครับสำหรับ character นี้
เออ ค่ะแตกต่างยากง่ายแน่นอนก็คือว่าอย่างตัวเรนะคะเขาจะมีความซีเรียสในชีวิตมากๆถึงมากที่สุด แต่ว่าส่วนตัวเราในการทำงานนะคะ เราจะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เราจะนึกถึงถึงความรู้สึกแล้วก็เหตุผลควบคู่ด้วย แต่ของทางเรนะคะเขาจะยึดหลักวิชาการยึดหลักหลักการเป็นหลักค่ะ
ครับ
ส่วนของเลิฟนะคะก็จะเป็นอ่าสาวตากล้องถ่ายภาพที่มีความขี้เล่นซุกซนแล้วก็ใครอยู่ด้วยก็คอยสร้างพลังบวก แล้วก็ความสนุกสนานให้กับคนรอบข้างคือคือคอยสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนคนอื่นๆค่ะ
อ่ะ
ส่วนตัวของแพทนะคะในเรื่อง Unlock Your Love ก็เป็น หญิงสาวที่เป็นนักศึกษาสาวท่านหนึ่งที่เป็นมีความไฮโซ มีความลูกคุณหนู มีความเอาแต่ใจอะไรเงี้ยค่ะแบบเป็นคนที่แบบอยากได้อะไรต้องได้ เพราะว่าเหมือนกับครอบครัวเนี่ยมันมันมีปมเกี่ยวกับตัวครอบครัวเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เป็นแบบเกิดเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอพี่ดีนเขาค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องการที่จะจีบเขาเราต้องการที่แบบจะได้เขาเป็นแฟนแล้วก็ลุยเต็มที่เลยตัวละครนี้
ค่ะก็ของอาชาดีนนะคะก็จริงๆเป็นช่างศักดิ์แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเรามีความรักที่ไม่ดีมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากเปิดใจรักใครแล้ว เพราะว่าเวลาเรารักใครเราก็จะลืมรักตัวเองเวลาเราทุ่มให้เขาหมดเลย แล้วเราก็เจอเขาที่มาแบบตื้อๆง้อๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเหมือนอย่างที่เห็นใน pilot เนาะมันก็จะมีความแบบอ้าวทำไมอ่ะขนาดนั้นแล้วแล้วทำไมยังบอกไม่คิดอะไรเงี้ยอันนี้คือเหมือนเป็นอีกอีกมิติหนึ่งของของดีนดีกว่า เพราะว่าพี่แก้มเขาก็อยากให้มันดูแบบ ไม่ง่ายขนาดนั้นนะไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรที่ราบราบรื่นมากเท่าไหร่แต่ก็เป็นก็สนุกดีค่ะ
โบตันนะคะ เป็นเพื่อนของเรนค่ะ character จะเป็นคน เงียบๆพูดน้อยใสๆแต่ว่าข้างในคือร้ายเลยค่ะ
เป็นตัวแปรตัวหนึ่งในเรื่องค่ะประมาณนี้
อ่ะพี่แก้มคะอยากให้ spoil หน่อยค่ะว่าเนื้อเรื่องมันจะแบบฟินกว่า pilot ขนาดไหน
เอ่อ เนื้อเรื่องฟินกว่า pilot แน่นอน เพราะว่า pilot มันแค่ สิบสาม นาที แต่เนื้อเรื่องนี่ก็ แปด ตอน สี่สิบห้า นาทีอ่าฮะมันก็
จุกก็คือแบบจุก
ก็ออกมา
เยอะเลยนะ
เอ่อ ประมาณนึงอะค่ะ
อยากดูฟินๆก็คือไป
ก็ต้องติดตาม
แต่แต่แบบ
มัน
เขาเรียกอะไรอะดูแล้วแบบยิ้มดีกว่าแบบไม่ได้แบบเน้น เอ็น ซี แบบเยอะอะไรประมาณนี้นะคะมันทุกอย่างทุกอย่างของ love scene มันจะมีเหตุผลของมัน ที่มันทำไมต้องมีทำไมต้องไม่ไม่ไม่ใช่เอะอะแบบปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ประมาณนี้ค่ะอืมมันจะมีความน่ารักโรแมนโรแมนติกกุ๊กกิ๊กอย่างนี้ดีกว่า เป็นซีนแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักดีกว่า
พี่แก้มมองไงบ้างซีรีส์ตอนนี้มันอาจจะมีเออยูริเริ่มเข้ามา
มาเยอะ
เหมือนกัน
ใช่ มันเยอะขึ้นถูกต้องใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็เขาเรียกนะเหมือนแบบก็กดดันนะคะ แต่เราคิดว่าเราเราอยากทำยูริที่แบบดูเราดูแล้วชอบ แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราดูแล้วชอบ เออแฟนๆก็ชอบน่าจะชอบอืมแล้วก็มันมันเป็นแบบยูเจอแล้วแบบมุมบวกประมาณนี้อือหือเป็นมุมบวกค่ะ
จะได้ดู
อยากได้ความรักแบบที่มันแบบดูแล้วคุณยิ้มอะแล้วคุณอิ่มประมาณเนี้ยค่ะ
จะได้ดูได้ชมกันเมื่อไหร่คะ
เอ่อเรื่องนี้ก็จะ on air เดือนกันยายนค่ะ ปีนี้นะคะ
เริ่มถ่ายท
เริ่มถ่ายทำพฤษภาเดือนหน้า
ำอยากให้น้องๆฝากนะคะแบบว่าถ้าสมมติว่าแบบ ซีรีส์ดังไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะไปยังไงอะไรที่ไหนยังไง
น้องๆน้องๆมีแผนอยากไปประเทศไหนเป็นพิเศษไหม
ถ้าไป fan meet หรือ
อยากไป fan meet อะไรอย่างเงี้ย
เชิญไปไหนก็ไปค่ะ
ใช่ใช่
ไปไหนได้หมดเลย
อยากไปทุกประเทศเลยค่ะ
ใช่
งั้นอยากให้ฝากใครก็ได้ชาชาก็ได้ฝากแฟนอินเตอร์หน่อยค่ะ ถ้าแบบมีโอกาสได้ค่ะ
แต่ฝากซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็อยากฝาก Unlock Your Love รักได้ไหมยัยตัวร้ายไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานมากนะคะ แล้วก็มันเป็นอีกมิติหนึ่งเนาะของซีรีส์ Girl Love ที่ที่จะได้เห็นแล้วก็อย่างที่พี่แก้มบอกก็คือทุกอย่างมันมีเหตุผลของตัวละคร แล้วก็ทุกตัวก็จะมีหลาย ๆ มิติในตัวเองด้วยจะไม่แบบไม่แบนอะคือดูแล้วแบบเฮ้ยมันจะมีอะไรให้ลุ้นแล้วก็ยิ้มตามตลอดเวลาค่ะก็อยากฝากไว้ทั้งทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยช่วยๆกันแชร์ Okay, so um, first, thank you to all international fans. Uh, we all worked really hard, even on the pilot, and then we really hope that you like it. And we promise that the real series would even be more exciting and very like sweet. So yeah.
อืม
ค่ะ ก็ฝากไปด้วยค่ะ
Thank you ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
คุณเสิร์ชถ่ายรูปนะ ขอบคุณครับกล้องนี้นะครับภาพนิ่งนะครับ กดให้หน่อยขวัญหนึ่งรูป กดให้หน่อยลูก
ขอบคุณสองนะครับภาพนิ่งนะครับกล้องนี้นะกล้องนี้นะครับหนึ่งสองโอเคขอบคุณครับ
ต่อกล้องนี้นะคะภาพนิ่งค่ะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ